สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็เริ่มเบิดเริ่มสุดแล้วพี่น้องแล้วมาเริ่มกล้าใหม่พี่น้องคะผักชีหอมป้อมจ้าพี่น้อง กำลังสิงามขึ้นกำลังสิงามขึ้นเด้อพี่น้องสิได้กินอีกอยู่ ภายในสองเดือนสามเดือนนี่ล่ะพี่น้องนี่ ยังสิได้กินอยู่จ้าสิได้กินอยู่ พุ่นน่ะ พี่น้องเอามาให้พี่น้องส้มน้ำหัวน้ำสวนน้ำกันเนาะจ้าเนาะพุ่นอันมานี่ก็เป็นผัก คันแม่นบ้านเฮาว่าผักตาโก้งจ้าพี่น้องแต่ว่าเป็นผักใบใหญ่ อันนี้ก็เป็นยาพี่น้องเพิ่นว่านี่เป็นยาคือกันเด้สมุนไพรแต่ละอย่างเฮาก็รู้จักมันก็เป็นยาทุกอย่างล่ะพี่น้องเฮาก็รู้จักว่าอันใดเป็นอันใดเนาะ คันสิบรรยายก็บรรยายไป ถ้ามันผิดผิดถูกถูกก็บ่อยากบรรยายแต่รู้ว่าเพิ่นว่ามันเป็นยาจ้าผักใบใหญ่จ้าพี่น้องจ้า นี่ บ้านเฮาก็เอิ้นผักตาก้งล่ะจ้า พี่น้องนี่เพิ่นก็เอิ้นหมากผักพองบ้านเฮาจ้าพี่น้องจ้า อันนี้เป็นสูตรที่สองแล้วจ้านี่พี่น้อง สูตรต้นใหญ่เพิ่นก็อันตัดเพิ่นออกเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เอามาให้เพิ่นปลูกโป่งแหนงถอดแหนงใหม่จ้าพี่น้อง ถอดยอดใหม่ถอดแหนงใหม่จ้าพี่น้องจ้า นี่เพิ่นถอดแหนงถอดยอดขึ้นมาเพิ่นก็เป็นหมากจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ นี่ คันคันแม่นเอิ้นก็ว่าตอนสาวเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง อืม เนาะนี่เพิ่นแตกยอดแตกแหนงขึ้นมาใหม่เพิ่นก็มาเป็นหมากเป็นลูกเป็นหน่วยให้เฮากินคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า วิธีการ <laughs> วิธีการปลูกผักเนาะพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ เพิ่นถอดแหนงใหม่ยอดใหม่ขึ้นมาผุ่นโซบลบอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนบ่หมากดกๆอันนี้ก็เพราะเป็นหยังปุ๋ยฮอร์โมนไข่เด้อพี่น้อง นี่ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าปลูกพริกปลูกอันผักสวนครัวรั้วกินได้บ้านเฮาจ้าพี่น้อง ฮอร์โมนไข่เอาไปใส่ลองเบิ่งเด้อจ้าเห็นบ่ ดกคัก วิธีเฮ็ดจั่งใดว่าติผู้ผู้ลางคนก็สิบ่เคยได้มาเบิ่งคลิปอันย่าจ๋าสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ อันวิธีใส่กะ ว่าเพิ่นย่าจ๋าใส่ไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็อันกระทิงแดงสองฝาแล้วก็ผงชูรสไอ้ช้อนโต๊ะช้อนใหญ่หนึ่งช้อนแกงเฮาน่ะพี่น้อง บัดนี้กะปิก็ไอ้สองช้อนชา เฮามาตีตีตีใส่กันให้มันละลายใส่กันแล้ว เฮาก็เอานมสดใส่พี่น้อง คันบ่มีนมสดบ่ใส่ก็ได้จ้าพี่น้องจ้า แล้วเฮาก็มาใส่น้ำยี่สิบลิตรพี่น้องบ่ได้ใส่แต่อันนั้นโดยเฉพาะเด้เฮามาใส่น้ำ ใส่น้ำยี่สิบลิตร เฮาก็มาตักหดเลยบัดนี้พี่น้องนี่ล่ะผลงานขึ้นมาก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันบักพริกก็คือกันดกดกพี่น้องอยู่ทางใน เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งลูกพริกคือกันเนาะจ้ะเนาะ เออ ดกพี่น้องผลงานนี่ล่ะพี่น้องจ๋า เฮาอยู่ไสก็ซ่างเฮาปลูกอยากปลูกกินเฮาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็อยากเห็นผลงานเฮา เฮาปลูกเฮาก็อยากให้มันงาม อืม เฮาปลูกเฮาก็อยากกินเนาะพี่น้องปลูกอันใดก็อยากกินอันนั้น แม้แต่หัวมันผู้ทอดติดเด้อพี่น้องกะดกดกเด้อค่ะ หัวมัน อันหัวมันฝรั่งน่ะ ปลูกหัวมันฝรั่งน่ะกะดกคือกันพี่น้องเอาหดคือกันจ้า นี่ เอาผู้ใดบ่เคยเห็นบ่เคยบ่รู้จักก็ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะ เห็นบ่ ดก ดกขนาดพี่น้องเก็บขนาดแหนงมันเด้อนี่พี่น้อง ขนาดยอดแหนงของเพิ่นเด้อจ้านี่พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ เห็นบ่ ดกคักพุ่น เห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ ดกดก อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง อืมคันผู้ใดอ่อนซ้อนผักนำมันย่าจ๋าสวีเดน เมียฝรั่งบ้านนอกในต่างแดนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าเนาะ